อุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัย เกิดไกลวิชาการด้านศึกษา ด้วยคุณธรรมล้ำเลิศเชิดชูมา อันการกีฬานั้นนำเด่นสู่เส้นชัย
เฮ้ยเล่นอะไรวะ
เดี๋ยวเราเล่น
ตกใจกันหมดเลยรู้ไหม เฮ้ยนี่พวกแกรู้ข่าวเมื่อคืนหรือเปล่าอ่ะ
ไม่บอกนะไม่แก้ของในโดมอ่ะ
แวนซิ่งโดนจับเดือดร้อนพ่อแม่เลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ไม่รู้ได้ไงเขาจะดังลั่นโรงเรียนโดนเขา
แล้วตกลงเรื่องมันเป็นยังไงวะแก อยากรู้ใช่ไหม
เออเป็นไงวะ
เรื่องจริงเป็นยังไงที่โดนผ่าแว้นเนี่ย จัดให้
เป็นไงคืนนี้
โคตรมัน
จริงเหรอ
จริง
ยังไงยังไงอะนะตำรวจก็ตามพวกเราไม่ทันอยู่แล้ว ดีนะไม่โดนจับตรงนั้นอะแม่ อะไรก็ไม่ครบสักอย่างดู
ไอ้บอก
นี่แหละบอก ครบไหมไม่ครบ บ้าประกันภัยรถเราก็มีต่อพรบทุกปีกลัวแหละ แล้วไงอ่ะมันไม่ได้แปลว่าต้องมาซิ่งโหฝ่าด่านนู่นนี่นั่นนี่โดนจับมาทำไงน่ะ กลัวอะไรวะ อย่าเถียงดิ ตายตายตายโดนจับเนี่ยดูนะ เฮ้ยตำรวจ
ทำอะไรดีกว่า
การขับรถซิ่งไปซิ่งมาบนท้องถนน มันเป็นการรบกวนผู้ร่วมทางและชาวบ้านผิดกฎหมายและยังเป็นอันตรายต่อตนเองด้วย
เดี๋ยวผมมีประกันภัยกันทั้งนั้นนะครับ
พวกเธอเข้าใจผิดแล้ว ประโยชน์ของการเอาประกันภัยรถหรือชีวิต จะคุ้มครองพวกเธอต่อเมื่อพวกเธอทำถูกต้องเท่านั้น
นี่ช่วยฟังที่คุณตำรวจเขาพูดหน่อยได้ไหม
ประโยชน์ของการเอาประกันภัยรถหรือชีวิต มันคือการออมเงินอีกวิธีหนึ่ง เหมือนกับการเอาเงินไปฝากธนาคาร ต่างกันตรงที่ดอกเบี้ยและเงื่อนไข
ไม่ใช่เอามาทำแข่งซิ่งกันไปซิ่งกันมาแบบนี้ ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นใครจะเดือดร้อนรู้บ้างไหม
ถูกต้องครับคุณพ่อ ถึงมีประกันทุกชนิด เพื่อสร้างความมั่นใจว่าหากเกิดอุบัติเหตุจะได้รับการคุ้มครองหรือชดใช้ค่าเสียหายก็ตาม
และการประกันทุกชนิดก็มีประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีด้วยนะคะ
เป็นการออมเงินไว้ในยามฉุกเฉินด้วย พ่อกับแม่อาจจะอยู่กับเราได้ไม่ตลอดไปหรอกนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้ไม่ต้องเดือดร้อน
พ่อผมขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอกลูก
อยากไป เอาไว้เถอะตอนนี้เวลาพัก
ว่าแต่ไอ้ข้าว ไอ้โดม ไอ้บีม ไปไหนกันเนี่ย
มันไปซื้อข้าวเลย
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเข้าไม่เข้าไม่เข้าไม่
ข่าวอะไรอีกอะวันนี้มีแต่ข่าวเนี่ย
กินน้ำไป ฟังข่าวไปก็มีรสชาติอีกแบบนะ โอ้ตายแล้ว
แล้วตกลงเรื่องเป็นยังไงอะแก เรื่องอะไรเป็นยังไง ใครเป็นอะไรยังไงที่ไหนบอกหน่อยดิ
ก็ บ้านพี่เอกม.5ของพวกเธออะไฟไหม้
ฮะ ไฟไหม้
พี่ไปทำที่ท่าไหนล่ะครับ บ้านเกือบไหม้หมดแล้ว
ใช่พี่ได้กลิ่นไหม้แรงมากเลยรีบวิ่งไปดู เลยดับไว้ได้ทันพอดีอ่ะแต่ก็ล้มลุกคลุกคลานจนได้แผลเต็มตัวเนี่ย
ดีนะคะเนี่ยที่แม่กับพี่เอกยังอยู่บ้านอยู่
ใจน้องๆมากนะที่อุตส่าห์มาเยี่ยมพี่ถึงที่เนี่ย
นี่ไงมุกก็ทำกรมธรรม์ประกันชีวิตไปแล้ว มีใครอยากได้บ้างเปล่า
ก็อยากได้อ่ะ
ประโยชน์ของการทำประกัน มันทำให้ชีวิตพวกเราไม่อยู่ในความเสี่ยงกันแล้ว
ไม่หรอก มีประกันภัยไว้ เราก็แค่อุ่นใจว่า คนที่อยู่ข้างหลังเราอ่ะ จะไม่ลำบากที่ดีที่สุดคือ พวกเราทุกคนต้องอยู่ในความไม่ประมาท มีสติในการใช้ชีวิตรู้ไหมคะทุกคน
อุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัย เปิดใจวิชาการด้านศึกษา ด้วยคุณธรรมล้ำเลิศเชิดชูมา อันการกีฬานั้นนำยนสู่เส้นชัย มีระเบียบมีวินัยใส่ใจปฏิบัติ อุบลรัตนราชกัญญาดังฟ้าใส เลิศความดีรักประชาธิปไตย เราพร้อมใจรู้รักสามัคคี
เฮ้ย รู้ข่าวเรื่องเมื่อคืนกันหรือยังอะ
แค่นี้ แม่งอัดกูอีกแล้วกูที
นี่ตายแล้วตายแล้ว ข่าวใหม่ข่าวใหม่
ข่าวอะไรอีกล่ะ กินข้าวไปฟังข่าว